ในสมัยพุทธกาลมีเหล่านักบวชนอกพระพุทธศาสนาได้ประชุมแสดงคำสอนตามความเชื่อของตนในทุกวันแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำเป็นปกติ ครั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบเรื่องจึงดำริขึ้นว่าภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาน่าจะได้กระทำเช่นนั้นบ้างเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงกราบทูลขอพุทธานุญาตจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบและทรงอนุญาตตามนั้นการประชุมกันของคณะสงฆ์ตามพุทธานุญาตได้มีวิวัฒนาการมาตามลำดับตั้งแต่การมาประชุมแล้วนั่งนิ่งเริ่มแสดงธรรมต่อมาทรงอนุญาตให้สวดปาติโมกข์ซึ่งเป็นการทบทวนข้อปฏิบัติที่เป็นวินัยของสงฆ์ในพระพุทธศาสนาพร้อมกับการแสดงอาบัติ หลังจากนั้นพุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันธรรมสวนะสืบมาโดยจะเป็นวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชนจะไปฟังพระธรรมเทศนาจากพระภิกษุสงฆ์ที่วัด ต่อมาในภายหลังบรรพบุรุษไทยเราก็ยังยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติที่ดีงามสืบมาในการไปวัดในวันพระทุกแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำ เพราะแต่เดิมสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรมเสร็จจากงานไร่นาก็อาบน้ำแต่งกายด้วยชุดขาวเพื่อไปวัดฟังธรรมหรือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ไปอยู่วัดรักษาอุโบสถศีลตั้งแต่วันโกน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนเป็นสังคมอุตสาหกรรมธุรกิจแต่เดิมที่วันพระเป็นวันหยุดราชการก็เปลี่ยนเป็นวันเสาร์อาทิตย์วิถีชีวิตผู้คนในสังคมจึงเปลี่ยนแปลงไป เหตุปัจจัยเหล่านี้จึงทำให้พุทธศาสนิกชนมีโอกาสเข้าวัดทำบุญฟังธรรมลดลงอย่างมาก แต่ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีการสื่อสารพัฒนาก้าวล้ำไปมากไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือขณะเดินทางทั่วโลกก็สามารถฟังธรรมะได้ รายการ ดี เอ็ม ซี Guide วันพระจึงเกิดขึ้นเพื่อให้บรรยากาศวันพระย้อนกลับมาอีกครั้งแม้จะอยู่ในยุคสื่อสารที่ไร้พรมแดนดังเช่นในปัจจุบัน
เจริญพรท่านผู้ชมรายการ ดี เอ็ม ซี ทุกท่านทั่วโลกนะ วันนี้พระอาจารย์จะมาเล่าเรื่อง สิ่งที่เราต้องเจอในวันที่เราละสังขาร เราคงได้ยินได้ฟังได้ศึกษามาจากคุณครูแม่ใหญ่ เยอะ เรื่องการที่จะเตรียมตัวในวันเดินทางนะ ค่อยๆมาทบทวนดูให้ดีนะ สิ่งที่เราจะเจอในวันละสังขารเนี่ยมีอย่างน้อยนะสามประการ ประการที่หนึ่งก็คือ เวลาจะละสังขารเนี่ย ละสังขาร ด้วยอาการอย่างไร ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองสภาพใจ เมื่อตอนที่ละสังขารเป็นแบบไหน และก็ประการที่สาม รูปกายและสถานที่อยู่ใหม่ หลังจากละสังขารแล้ว เป็นอะไรเนาะสามอย่างเนาะ เราดูประการแรกก่อน อาการในการละสังขารเนี่ย โดยรวมๆแล้วมีอยู่สี่แบบนะ แบบที่หนึ่งเนี่ยดีที่สุดเลย ละสังขารแบบเหมือนหลับไปสบายๆหลับไปแล้วก็ ไปเลยไม่ต้องตื่นมาอีกเลย ไม่มีทุกขเวทนาอะไรมาบีบคั้น ก็คุณครูแม่ใหญ่เคยเล่าให้ฟัง การละสังขารแบบนี้เพราะว่าไม่มีวิบากกรรมในอดีต ตามมาส่งผลนะ แบบที่สองนี่เป็นการละสังขาร แบบเฉียบพลัน ฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัว เช่นประสบอุบัติเหตุ ตายในที่เกิดเหตุ หรือโรคหัวใจแบบเฉียบพลัน ไม่ทันตั้งตัว ที่เป็นเช่นนี้เพราะวิบากกรรมในอดีต เคยฆ่าคนหรือสัตว์ให้ตายแบบเฉียบพลัน ทำอย่างไรก็ได้รับแบบนั้น วิบากกรรม ตามมาส่งผล ในช่วงที่อ่อนแรง ละสังขารแบบที่สาม ไม่ตายเฉียบพลัน แต่ต้องทนทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ก่อนที่จะละสังขาร ก็วิบากกรรมในอดีตเช่นเดียวกัน เคยฆ่าคนและสัตว์ให้ตาย ด้วยวิธีที่ทำให้ทุกข์ทรมานก่อนตาย ถึงเวลาวิบากกรรมตามมาทัน ส่งผลเต็มที่ ทำให้เกิดทุกขเวทนาจากโรคภัยไข้เจ็บที่บีบคั้น มันไม่ตายทันที ทุกข์ทรมาน ก่อนที่จะตาย อันนี้แบบที่สามนะ ส่วนแบบที่สี่ มีทุกขเวทนามาบีบคั้นบ้าง ไม่มากนะ แล้วก็ละสังขาร พวกนี้ก็ในอดีตก็มีวิบากกรรมปาณาติบาตทรมานสัตว์ ให้ตายด้วยความทุกข์ทรมานแต่วิบากกรรมมันส่งผลมาหลายชาติแล้ว มันเบาบางลงแล้ว รวมกับมีบุญที่สั่งสมอย่างเต็มที่ในปัจจุบัน ตามมาได้ช่องตัดรอนวิบากกรรมพอดี ทำให้ ก่อนละสังขารมีทุกข์ทุกขเวทนาบ้างไม่ไม่มากนะ แล้วก็ละสังขารนะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเจอนะแบบใดแบบหนึ่งนะ ในวันที่ละสังขาร สิ่งที่สองที่ต้องเจอก็คือ สภาพใจตอนที่ละสังขารเป็นแบบไหน ก็แบบที่หนึ่งเป็นหลัก ก็คือ จิตผ่องใสเพราะรู้หลักวิชา นึกถึงบุญได้นึกถึงพระรัตนตรัยได้ มีแต่ภาพดีๆมาปรากฏ นะ ก็มีกรรมนิมิตดีๆมาปรากฏจิตก็ผ่องใส ละสังขารแล้วก็ ไปสุคติ สภาพใจแบบที่สองก็คือ จิตเศร้าหมอง อันนี้คงเป็นคนทั่วๆไป ที่ไม่รู้หลักวิชา ดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ผิดศีลฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดชั่วดื่มน้ำเมา ยาเสพติด อบายมุขก็เพียบเลย อย่างนี้เป็นต้นนะ ถึงเวลาภาพบาปอกุศลก็มาปรากฏให้เห็น จิตก็ขุ่นมัวเศร้าหมองนะ แบบที่สามคือใจไม่ใสไม่หมอง จะนึกถึงเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่นึก นึกถึงเรื่องดีก็ไม่นึก หรือพวกที่ตายแบบฉุกเฉินฉุกละหุกไม่ทันตั้งตัว จิตไม่ใสไม่หมอง อันนี้สำคัญอยู่ที่ละสังขารแล้ว บุญหรือบาปจะส่งผลนะ พวกที่สี่ มันผสมผสมกัน ผ่องใสบ้างเศร้าหมองบ้างไม่ใสไม่หมองบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าอะไรมากกว่ากัน ถ้าใสมากกว่าก็ไปสู่สุคติ อาจจะไปไม่สูงมาก ถ้ามองมากกว่า แต่มีใสด้วยนะมองนิดหน่อย ไปได้หลายทางยมโลกก็ไปได้นะ มันผสมผสมกันนะ ใสบ้างมองบ้างไม่ใสไม่มองบ้าง นะ อันนี้ก็เป็นสภาพใจ ในวันละสังขารที่แต่ละคนต้องเจอ ก็เหมือนเดิม เหมือนข้อที่หนึ่งนะ ข้อหนึ่งอันดีที่สุด เราผ่านมาแล้วสองเรื่องนะ เรื่องแรกก็คืออาการ ของการละสังขาร แบบแรกดีที่สุดก็คือหลับไปแบบสบายๆสภาพใจตอนละสังขารก็แบบแรกก็เหมือนกัน จิตผ่องใส แต่นี้มาถึงข้อที่สาม สิ่งต้องเจอในวันละสังขารคือรูปกายและ สถานที่อยู่ที่เปลี่ยนไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ ถึงสถานที่อยู่ใหม่และรูปกายใหม่ รูปกายใหม่ท่านตรัสไว้ ท่านตรัสถึงคติห้า หนึ่งเทวดาสองมนุษย์สามสัตว์เดรัจฉานสี่เปรตและห้าสัตว์นรก รูปกายใหม่นะ เป็นสุคติสองส่วนคือมนุษย์กับเทวดา เป็นทุคติสามส่วนก็คือสัตว์เดรัจฉานเปรตสัตว์นรก อันนี้คือรูปกายใหม่นะ ส่วนสถานที่อยู่ใหม่ท่านตรัสถึงภพภูมิสามสิบเอ็ด ประกอบด้วยตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยอรูปภพสี่ชั้น รูปภพสิบหกชั้น สองส่วนนี้เป็นยี่สิบแล้วนะ สวรรค์หกชั้น มนุษย์หนึ่งกลายเป็นเจ็ด อบายภูมิสี่ ก็คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก อบายภูมิสี่นะ หก หนึ่ง สี่ก็กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับยี่สิบก็สามสิบเอ็ดภพภูมิ นี่คือทางไป นี่คือที่อยู่ใหม่ ในวาระสังขารที่ต้องไปเจอ ก็เป็นประการที่สามเนาะ ก็เหมือนเดิมเลยรูปกายเทวดาเนี่ยน่าไปมากที่สุด นะส่วนจะไปได้สูงต่ำแค่ไหนอยู่ที่ กำลังบุญและก็ แรงอธิษฐานจิตนะ ซึ่ง คุณครูแม่ใหญ่ได้ให้ข้อปฏิบัติในการ ดำเนินชีวิตในปัจจุบันเอาไว้ว่าข้อที่หนึ่ง ความผิดพลาดในอดีตให้ลืมให้หมดอย่าไปตามนึก นึกแล้วก็ไม่สบายใจ นึกถึงบาปดวงบาปก็โต นะ เรื่องผิดพลาดในอดีตให้อดีตทิ้งไป เรื่องที่สองบาปอกุศลของใหม่อย่าไปทำอีก ง่ายๆ ก็ประกอบด้วยอะไรบาปอกุศล หรือวิธีทำให้บาปเกิดก็คือประการแรกก็คืออกุศลกบฏสิบประการ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ประการที่สองคืออบายมุขประการที่สามคือมิจฉาวนิชา อาชีพที่ได้ทรัพย์มา ด้วยความไม่บริสุทธิ์นะ ค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ไม่ฆ่า ค้าขายยาพิษค้าขายน้ำเมาอย่างนี้เป็นต้นนะ ประการที่สองนะ บาปอกุศลใหม่อย่าทำเพิ่มขึ้นอีก สองอันนี้สองข้อนี้เรียกว่าละชั่ว ข้อที่สาม สั่งสมบุญกุศลไปแล้วนะให้ตามนึกบ่อยๆอย่างน้อย ก่อนหลับไปก็หลับไปพร้อมกับบุญกุศลที่เราทำมา ในแต่ละวัน แล้วก็ทำมาตลอดชีวิต ข้อที่สี่สั่งสมบุญใหม่เป็นประจำทุกวัน ให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาให้เป็นนิสัย ข้อสามข้อสี่ก็ทำดีส่วนข้อที่ห้านั่งสมาธิทุกวันให้จิตผ่องใส นี่คือข้อปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะ ที่ทำให้เราได้สามประการ ที่กล่าวมาข้างต้น เป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดีๆเดี๋ยวเราเข้าช่วงกฎแห่งกรรมกันนะ
เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ สิ่งที่ต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ ชีวิตเวียนว่าย อยู่ในวังวน หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่สักคน ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม องค์พระสัมมาจอมจักรพรรดิราหรือเทวามีฤทธิ์เลิศล้ำ ล้วนแต่มีผลจากการกระทำ ชีวิตตกต่ำหรือสูงส่งเพราะบาปหรือบุญ หากใครใจหมอง ต้องไปอบาย มีทุกข์มากมาย เพราะบาปคำจุน หากใครใจใส เพราะได้ทำบุญ บุญก็เกื้อหนุนให้ไปสู่ที่สุขสบาย เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้น เชื่อกฎแห่งกรรม
กฎแห่งกรรมวันนี้เป็นเรื่องโรคมะเร็งปอดนะ มะเร็งปอดมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง อาการเป็นอย่างไร และวิธีรักษาเขา ทำกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังคุณหมอก่อนนะ
อาจารย์คะการที่เราจะรู้ว่าผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยมีโรคมะเร็งปอดอยู่อาการเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะ
ครับอาการส่วนใหญ่ที่ทำให้ผู้ป่วยมาตรวจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโรคมะเร็งปอดเนี่ยก็คือเรื่องของอาการไอเรื้อรัง
ค่ะ
นะครับ การที่มีอาการไอต่อเนื่องกัน สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งแสดงว่าผู้ป่วยนะน่าจะมีโรคอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นต้องมีการตรวจค้นเพิ่มเติม
ค่ะ
อาการอื่นๆที่นอกจากจะพบในเรื่องของไอเรื้อรังก็คือเรื่องของอาการไอเป็นเลือดนะครับอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็อาการเจ็บหน้าอก ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยเราจะพบว่ามีอาการที่เกิดเนื่องจากการกดเบียดเส้นเลือดทำให้เกิดอาการหน้าบวมนะครับหน้าแดงเวลาไอแรงๆในบางคนอาจจะมีอาการเสียงแหบเนื่องจากก้อนเนี่ยไปกดถูกสายเสียงเข้านะครับ ในบางแห่งเช่นของโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยที่มีการตรวจร่างกายกันสม่ำเสมอมีการตรวจ check up กันเนี่ยบางครั้งเราจะพบเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติโดยบังเอิญพบก้อนในปอดเมื่อผู้ป่วยมาตรวจกับเรานะครับมีอาการเหล่านี้ก็จะเป็นจุดหรือเป็นเหตุที่นำเราไปสู่การตรวจเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
คนไข้จะรับการตรวจเอ็กซเรย์ตรวจเอ็กซเรย์ปอดคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดของภาพต่างๆมากมายเดี๋ยวเราจะพาไปที่ห้องตรวจนะครับไปชมภาพการตรวจกันเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยเดียวเลยหรือเปล่าที่จะทำให้เกิดโรคนี้นะคะ
บุหรี่ไม่ใช่เป็นปัจจัยเดียวนะครับแต่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเราพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยจะมีประวัติเรื่องการสูบบุหรี่
ค่ะ
ปัจจัยอื่นๆก็ได้แก่ปัจจัยทางกรรมพันธุ์นะครับเชื่อว่ามีความสัมพันธ์ในผู้ป่วยที่มีครอบครัวมีในคนในครอบครัวเป็นมะเร็งก็มีโอกาสเสี่ยงเพิ่มเติมขึ้นในคนบางกลุ่มนะครับที่มีอาชีพเช่นคนงานในเหมืองแร่ก็จะมีโอกาสสัมผัสกับสารโลหะหนักซึ่งก็จะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็งปอดได้ครับ
อ๋อค่ะ และส่วนการวินิจฉัยโรคนี่ล่ะคะคุณหมอมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
ครับเมื่อผู้ป่วยมีอาการที่เราสงสัยนะครับเราก็จะเริ่มจากการทำเอ็กซเรย์ปอดนะครับในผู้ป่วยบางรายเราก็จะทำเอ็กซเรย์ปอดคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมขึ้น
ค่ะ
ผมได้เตรียมเคสที่น่าสนใจบางเคสนะครับมาให้ชมด้วยครับอย่างผู้ป่วยรายนี้นะครับมาตรวจโดยไม่มีอาการอะไรนะครับมาตรวจสุขภาพเราพบว่าเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติ
ค่ะ
เราได้ส่งผู้ป่วยไปทำเอ็กซเรย์ปอดคอมพิวเตอร์
อืม ค่ะ
ภาพที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือภาพที่มีลักษณะของเอ็กซเรย์จากส่วนบนลงมายังส่วนล่างนะครับ
ค่ะ นี่คือปอดทั้งสองข้างอะนะคะ
ปอดทั้งสองข้างทางด้านขวาและทางด้านซ้าย
ค่ะ
เอาละครับจากตรงนี้เราจะเริ่มเห็นจุดที่ผิดปกติเนี่ยครับจุดผิดปกติขนาดเล็กตรงนี้
สีขาวๆเนี่ยนะคะ
ใช่ครับจะสังเกตว่าเนื้อปอดโดยรอบเป็นเนื้อที่ปกติ
ค่ะ ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่ผิดปกติสังเกตได้จากการที่ทางด้านขวาซึ่งเป็นลักษณะที่ปกติและนี่คือทางด้านซ้ายซึ่งผิดปกติผู้ป่วยรายนี้ก็รับการผ่าตัดปอดพิสูจน์ว่าเนื้อปอดส่วนนี้เป็นมะเร็งปอดอย่างผู้ป่วยรายนี้นะครับก็มาด้วยปัญหาไอเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อส่งไปเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะพบว่ามีเงาขอบขาวตรงบริเวณนี้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเงาที่ผิดปกติ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสาเหตุนำซึ่งเราสงสัยเรื่องมะเร็งปอดแล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นผู้ป่วยก็ได้รับการทำเอ็กซเรย์ปอดคอมพิวเตอร์อยากจะชี้ให้ดูว่าตรงตำแหน่งนี้นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่นูนออกมาจากเอ็กซเรย์เนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นตำแหน่งของมะเร็งทั้งสิ้นนะครับ
อ๋อ
และมะเร็งนั้นเมื่อมองด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่กว่าที่เห็นในเอ็กซเรย์มากในคนไข้ที่มาด้วยเรื่องน้ำในปอดเราก็จะเริ่มจากการเจาะน้ำในปอดออกมาตรวจก่อน
ค่ะ
แต่คนไข้บางรายอาจจะมาด้วยเรื่องก้อนในปอดผมอยากจะแสดงภาพการเจาะก้อนในปอดให้ดูนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าเราสามารถที่จะสอดเข็มเข้าไปยังตำแหน่งของก้อน เพื่อตัดเนื้อเยื่อบางส่วนมาตรวจนะครับ นอกจากการเจาะตรวจจากภายนอกแล้วนะครับ การวินิจฉัยมะเร็งปอดยังมีการส่องกล้องอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอาจารย์เปี่ยมศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในระบบทางเดินหายใจ
คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือนายแพทย์เปี่ยมศักดิ์ประกาศวุฒิสารนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดจากโรงพยาบาลกรุงเทพนั่นเองค่ะ อาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้คุยกับอาจารย์เสริมกิจ และอาจารย์เสริมกิจก็บอกว่าวิธีการตรวจเจอเนี่ยจะต้องมีการเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นยังมีการวินิจฉัยโรคมะเร็งปอดได้ด้วยวิธีใดอีกคะคุณหมอ
โอ้มีหลายวิธีเลยครับก็แล้วแต่อาการนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดมาด้วยอาการไอเป็นเลือดบางทีเราเอาเสมหะเขาเนี่ยไปส่งตรวจก็รู้คำตอบได้เลยนะครับนอกจากนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าก้อนมันอยู่ตรงไหนถ้ามันอยู่ใกล้หลอดลมเราก็จะส่องกล้อง ปอดนะฮะเพื่อไปเอาชิ้นเนื้อที่หลอดลมนะครับหรือบางคนก็ก้อนไปอยู่ตรงแถวเยื่อหุ้มปอดเราก็จะไปส่องกล้องไป ตามไปเก็บชิ้นเนื้อตรงนั้น
วิธีการส่องกล้องอะค่ะคุณหมอมันมีกี่รูปแบบ
ครับที่เราทำเนี่ยมีสองแบบนะครับแบบแรกก็คือการส่องกล้องทางหลอดลมทีนี้ไอ้แบบแรกเนี่ยก็คือเราจะใส่เหมือนกล้องวิดีโอคล้ายๆเป็นสายยางนะฮะเราจะใส่เข้าทางทางจมูกหรือทางปากก็ได้นะครับแล้วกล้องนี้มันก็จะลงเข้าไปในหลอดลมนะฮะแล้วก็เจอเนื้องอกตรงไหนเราก็จะตัดชิ้นเนื้อออกมานะครับซึ่งขั้นตอนในการทำเนี่ยใช้เวลาไม่นานระหว่างที่ทำเนี่ยคนไข้ อาจจะได้ยานอนหลับนะครับแล้วก็ยากดไออาจจะพอรู้สึกตัวบ้างแต่ไม่ปวดรูปแบบหนึ่งก็คือก้อนที่มันอยู่ตรงชิดเนื้อปอดอยู่ไกลมากซึ่งกล้องแบบนี้ยังไงก็ส่องไปไม่ถึงนะฮะอย่างเช่นก้อนอยู่ตรงปลายชายปอดนะฮะทีนี้ขั้นจะวินิจฉัยเราก็ต้องเป็นส่องกล้องที่เยื่อหุ้มปอดเพื่อเอาชิ้นเนื้อออกมานะครับก็จะส่องกล้องแล้วก็โดยที่เจาะรูที่ผิวหนังนะครับเข้าไปในเยื่อหุ้มปอดนะครับจะเห็นก้อนเนื้อนะฮะอันนี้กระดูกซี่โครงนะฮะอันนี้ก้อนเนื้ออยู่แล้วเราก็จะตัดก้อนเนื้อตรงนี้เอามาตรวจแล้วก็วินิจฉัยนะครับว่าเป็นมะเร็งปอด
การส่องกล้องตรวจทั้งสองแบบเนี่ยสามารถทราบได้เลยใช่ไหมคะว่านี่คือกำลังเป็นมะเร็ง
ก็คือเราสามารถตัดชิ้นเนื้อออกมาแล้วก็ส่งไปให้หมอพยาธิวินิจฉัยซึ่งจะใช้เวลาประมาณสองวัน
อาจารย์คะพอเราทราบแล้วว่าตอนนี้เราป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดเนี่ยนะคะแล้วจะทราบต่อไปได้อย่างไรว่าตอนนี้ฉันอยู่ระยะที่หนึ่งที่สองหรือที่สาม
ครับต่อขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไปตรวจเพิ่มเติมครับก็คือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือการไปทำเพทสแกนนะครับ
ขอขอบพระคุณอาจารย์เปี่ยมศักดิ์มากๆเลยนะคะ
เราได้ฟังคุณหมอแล้วเนาะ ว่าโรคมะเร็งปอดมีอาการอย่างไร มีวิธีการตรวจวินิจฉัยอย่างไรเนาะ เรามาฟัง คุณครูแม่ใหญ่ดีกว่า ที่พระอาจารย์รวบรวมเอาไว้ จากคำถามที่มาถึงคุณครูแม่ใหญ่ แล้วท่านได้ตอบให้ฟังว่าในทัศนะของกฎแห่งกรรม โรคมะเร็งปอด เกิดจากวิบากกรรมอะไรบ้างนะ ประการที่หนึ่ง เกิดจากเหตุปัจจุบันไม่ใช่เหตุในอดีต คือเป็นสิงอมควันชอบสูบบุหรี่ ประการที่สองในอดีตอดีตชาติสูบฝิ่น สูบฝิ่นในอดีตชาตินะ วิบากกรรมยังทำให้เป็นมาถึงปัจจุบันนะ ประการที่สาม ปลูกยาสูบขาย นี่ต้นทาง ตัวเองไม่ได้สูบนะปลูกขายนะ สี่อดีตชาติรมควันหมีในถ้ำจนตาย ก็คงเป็นพวกพราน ไล่จับหมีเข้าไปในถ้ำไม่กล้าเข้าไปมันมืด ก็ใช้วิธีรมควันเอา ประการที่ห้าอดีตชาติ รมควันไล่ผึ้งเอาน้ำหวานและตัวอ่อนมากิน อาชีพพวกนี้ปัจจุบันก็มีนะ ข้อที่หกอดีตชาติเผาที่นา ทำให้ควันไปรมควันสัตว์ แล้วก็ทำให้คนได้รับความลำบาก อันนี้เราคงเจอเป็นระยะระยะนะ นี่เป็นสาเหตุ ที่ทำให้เกิด โรคมะเร็งปอด หลักก็คือการทำปาณาติบาตด้วยการไปทำร้าย ระบบทางเดินหายใจ วิธีแก้ไขนะ ให้แพทย์รักษาไปในเรื่องของกายเนาะ แต่เรื่องของกรรมนี่ ต้องตั้งโจทย์ว่าทำไงไม่ให้ติดไปเป็นข้ามชาติอีกนะ ประการที่หนึ่งหาโอกาสปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตเป็นทานนะ ประการที่สอง หาโอกาส ทำบุญในการถวายยารักษาโรคแก่พระภิกษุสามเณร หรือคนเจ็บป่วยที่เขาต้องการการรักษานะ ประการที่สามนะสั่งสมบุญให้เต็มที่ ทั้งการให้ทานรักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนา จากนั้นก็อุทิศบุญไปคู่กรรมคู่เวร ที่เคยเบียดเบียนเคยล่วงเกินมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ ประการที่สี่อธิษฐานจิตให้บุญไปตัดรอนวิบากกรรม ที่เคยผิดพลาดมาในอดีต จากหนักให้เบา จากเบาให้มาลายหายสูญนะ จะได้ไม่มีวิบากกรรม มะเร็งปอด ติดข้ามภพข้ามชาติไปให้มันจบกันชาตินี้นะ เจริญพร